สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้พ่อก็อยากพาพี่น้องมาช่วงเช้าๆนะครับ มาฉีดปุ๋ยน้ำ มาฉีดปุ๋ยมันล่ะครับ แต่เราใส่แบบน้ำพี่น้องเราฉีดลงดินนะครับผม ไม่ได้ฉีดใส่ใบนะครับตัวนี้ ฉีดลงดินนี่ครับ มันได้3 เดือนแล้วครับก็ ฉีด ลงดินเพื่อ ระเบิดหัวเนาะถ้าบ้านเฮาเอิ้นก็ได้พี่น้อง ครับผม เช่นเคยครับ มา กับ นี่ละเอาอันนี้ครับเข้าไปนี่ เอาอีเหลนนี่แหละครับ ตั้งชื่อให้เพื่อนว่าอีเหลนไฟครับ <laughs> ชิงเหลนไฟ ครับพี่น้องเขาก็ผสมใส่นี่ครับ แล้วก็มี เปิดสวิตช์นี่ มีวอลลุ่มเขาจะให้มันแห้งมันคอยเขาก็ผ่อนเอานะครับ แต่พอคอหญ้าไปเร็วแน่น้อยนะครับก็ เร่งวอลลุ่มขึ้นอีก ก็เปียกให้มันสิเปียกๆไปน้ำพื้นแหละครับเพราะเป็นละอองนี่แหละบ่เปียกแห้ง ครับหมุนเข้าไปเลย ฉีดปุ๋ยลงดินนี่ก็จะซ่าแน่นะพี่น้องเพราะว่าเฮาต้องเข้าสู่ร่องนะครับผม หรือว่าจะเข้า เป็นบาลองก็ได้ครับเขาลองนี่แล้วก็มาเขาลองนี่จังสีก็ได้ครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับผม แปลงนี้ ประมาณ5 ไร่ครับบ่ประมาณแหละ5 ไร่ มันจะเหลืออยู่5 ไร่ครับแปลง5 ไร่นี่แหละ แต่ว่ามัน ไปพอก็หยาไปฉีดมาแต่แปลงเทิงพูนครับเทิงตีนพูน มันแล้วมาแล้วนะครับ ก็เลยมานี่อีก ใช้เวลาบ่เหิงนะครับเพราะว่ามันห้ามบ่ได้ย่างเนาะ แต่ว่าตอนนี้ ฉีดมาฮอดนี่แล้วครับแต่ว่าก็สิได้หยุดแล้วพี่น้องเหลืออีกอยู่ บ่หลายนะครับ ประมาณ2 ไร่ ส่วนที่เหลือแต่ว่าไปบ่ได้ครับ เนื่องจากว่ารถเฮากลับลำบ่ได้ครับผมปีนเบิ่งโศกพี่น้องเฮาต้องไปเอารถไถมาถม ร่องนี้ซะก่อนเพื่อเฮ็ดทางนะครับ ทางเพื่อให้รถหน่อยเฮานะมันไปได้ เลี้ยวได้นะครับ นี่แหละครับร่องรอยมันก็จะเป็นจังซี่เวลาเฮาไป หญ้าก็จะเกิดแน่แล้วครับเพราะว่า มันบ่คุ้ม ร่องปานใดครับมองคุ้มก็คุ้มมองบ่คุ้มก็บ่คุ้ม <laughs> นี่ละพี่น้องเอ้ยไปธรรมชาติ หลังจากฉีดปุ๋ยน้ำรอบนี้แล้วนะครับพอกอหญ้าก็สิ เอาปุ๋ยนะครับมาใส่ ปุ๋ยเม็ดน้ำ จักหน่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ด เอารถเขาคือเก่าได้ครับนี่พ่อกอหญ้าเอารถไถนาเขาคือเก่าเลยเด้ <laughs> หมุนเข้าไปเลยครับตัวใดหักก็ หักแน่ละ แต่ว่าถ้าผู้ใดเสียดายเพิ่นก็บ่กล้าเขานะครับแต่ว่า ตามที่พ่อกอหญ้าเฮ็ดเบิ่งนะครับส่วนที่มันหักไปหรือบางคนเพิ่นก็ว่ามันเหยียบเด้มันไถถือหัวมันแล้วมัน3 เดือนแล้ว อันมันก็บ่ค่อยถือนะครับ เพราะว่าร่องนี่ของพ่อกอหญ้ามันห่างกันอยู่จากต้นนี้เอาต้นนี้ก็เมตร 20นะครับก็บ่เหยียบได้ละครับ ก็ไถบ่ถือเด้ หัวมันก็ได้ ก็เฮ็ดแบบนี้มา 2-3 ปีแล้วครับ ก็ได้ผลอยู่พี่น้องตอนมาขุดก็มีหัวอยู่ครับ ก็พอได้อยู่ มันก็ เฮามาหว่านไว้ซื่อๆก็จังใดจังใดอยู่ครับผม ก็เลยอยากกบไว้น้ำล่ะครับกบไปรอบนึงก็ได้ครับกบขี้หมูแต่ว่ารอบนี้มากบใส่ปุ๋ยเคมีอีกรอบนึง รุ่นครับผมรุ่นไปน้ำกันพี่น้องว่ามันสิเป็นหัวสำเร็จแต่ว่าจะเลิกบอดหัวเลิกแล้วครับไถถมดูไป <laughs> รอบที่2ที่3เขาละ มันก็เลิกแล้วครับ แต่ว่า เลิก แล้วเป็นหัวบอ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับมันบ่ได้เลิกตั้งแต่ ที่แรก เสียบนะครับเพราะว่าเราปลูกตอนแรกนะมันบ่ได้เลิก บัดนี้มันพอมันเกิดขึ้นมาแล้วมันมีหากมีหยังเรียบร้อยแล้วนะครับมัน ก็ ประมาณจัก2 เดือนเกือบนี่นะครับ2 เดือนแหละตอนนั้น พอก็หยาก็มาไถขึ้นนั่นหมายถึงว่ามันได้สร้าง รากสร้างหยังเรียบร้อยแล้วมันบ่ได้เลิกมาตั้งแต่กำเนิดนะครับก็บ่ต้องไปกังวลว่ามันสิบ่เป็นหัวนะครับ ถ้าเพราะว่า มันมาเลิกตามหลังก็หมายถึงมีแต่ดินเฮาขึ้นไปถมมันก็บ่ได้ถมหลายดอกพี่น้องมันก็บางๆนะครับดินบางๆมันบ่ได้หนาแห้งปานนั้นนะครับ แต่ว่าก็ เบิ่งไปนำกันล่ะครับแต่ว่าพอก็หญ้าเฮ็ดมาแบบนี้ ก็ได้ผลอยู่ครับ ก็ถ้าสิเปรียบเทียบไป ก็ดีกว่ามันบ่ได้พรวนดินนะครับของบางพี่น้องบางคนนะครับเพิ่นก็บ่กล้าเอาเข้านะครับ ย้อนว่าย่านมันเหยียบหากมันหากมันย่านมันถืกหัวมันจังซั่นจังซี่นะครับ ก็แม่นอยู่ครับถ้าเฮาบ่เปิดใจ เบิ่งสิ่งใหม่ๆไปนำมันก็จะบ่ได้ มันก็จะบ่ คือของเพิ่นนะครับ มาเปรียบเทียบว่าเอ้าของเจ้าคือได้หลายแท้ตันไร่หนึ่งได้คือได้หลายตันแท้ ก็นี่แหละครับก็เฮ็ดจังซี่ ถ้าพี่น้องอยาก ให้มันได้ คือเพิ่นก็ต้องลองเฮ็ดเบิ่งคือเพิ่นนะครับ เฮาบ่สามารถที่ว่าสิ เฮ็ดแบบเก่าดีกว่าจังซั่นจังซี่เฮาเปรียบเทียบบ่ได้นะครับแต่ว่าเฮาต้องลองเบิ่งสิ่งใหม่ไปนำ เพื่อว่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบใหม่แล้วมันได้ผลดีกว่าเก่าก็ ให้ยอมรับเปิดใจยอมรับมันซานะครับเพราะว่ามันก็สิเฮ็ดให้เฮาได้ผลผลิตสูงพี่น้อง ก็เป็นผลกำไรกับเฮาเองแหละครับบ่ได้เป็นผลดีกับไผดอก แต่ว่ามีผู้เขาพาเฮ็ดก่อน แล้วผู้เขาสิกล้าลอง แล้วไปเบิ่งเขาแล้วมันเป็นผลนะครับก็เฮาก็ ทำใจนะครับบ่แม่นทำใจเขาหยังก็ต้องยอมรับนะครับแล้วก็เฮ็ดตามเขาซะนะครับ อย่าไปยึดติดกับสิ่งเก่าๆนะครับบางเทื่อก็มันบางเทื่อมันก็เป็น ฝังความคิดที่ว่าบางเทื่อมันบ่ถูกนะครับแต่ว่าเฮาก็เคยเฮ็ดจังซั่นเฮาก็เลยอยากเฮ็ดแต่แบบเก่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับเพราะก็หยาต้องเข้ากลับบ้านแล้วครับกลับบ้านเขาเมื่อเอารถไถมาเททาง แน่แล้วก็ ถึง บัดนี้ เฮาทาหญ้ามันหลายจังซี่นะครับเฮาก็ใส่อันนี้แหละครับ ผสมยาฆ่าหญ้าอ่อนๆนะครับเพราะว่าหญ้ามันยังบ่ทัน ใหญ่แห้งนะครับจังซี่ ผสมยาฆ่าหญ้าอ่อนแล้วก็ผสมปุ๋ยน้ำที่เฮาใส่นะ ฉีดลงพื้นไปเลย ไปพร้อมกันนะครับเรียบร้อยไป2ช็อต หญ้ากระต่ายพี่น้องมันก็สิขยายหัวบัน เอาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม